สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับช่องอินทิรา ที พี Channel นะคะ เอาคลิปสั้นๆมาให้ดูค่ะ ครอบครัวสุขสันต์นะ นกอินทรีหาข้าวหาเหยื่อมาป้อนลูก อินทิราฮอดที่อยู่ฮอดหม้องพักพักก่อนบ่แม่นบ่จั่งนั้นอินทิรามาถึงคืนนี้อินทิราพักนี่เออโอ้ยเว้าแต่เด็กขนาดทันได้เบียร์เดะนี่นะเซินสิได้เบียร์อืมค่อยงอนๆนี่นะคะ ครอบครัวสุขสันต์ค่ะ หากินเลี้ยงกันวนไปค่ะ เอามาให้ชมนะคะ เห็นบ่ขนาดนกยังสู้ชีวิตนับประสาหยังกับเรา เราก็ต้องสู้คือกันละเว้ยลมแรงๆนะพี่น้องอินทิรายืนอยู่นี่น่ะลมพัดก็ปลิวแล้วนี่แฮ่งจ่อยแฮ่งน้อยอยู่ ลมแรงมากแม่ ลมแรงมาก โอ้ยหน้าผากไหม้บ่ได้ทาครีม อากาศร้อนร้อนวิถีของนกมาให้ดูนะคะ มาให้ชมนะคะ คิดว่าเป็นของแปลกอยู่ได้สำหรับข้อยนะ ห้างกะกะตาใหญ่หนึ่งนี่นะคะ เอากินลูกกิน เดี๋ยวพ่อไปหามาให้มันอีก กินมันอิ่มเด้อ เอากินลูกกิน เดี๋ยวแม่จะไปหาใหม่อีก กินมันอิ่มเด้อใหญ่ไวๆเด้อใหญ่ไวๆฟ้าวบินไปหากินเองบัดทีนี้ธรรมชาติที่เราหาดูได้ยาก ข้อยว่าข้อยหาเบิ่งยากอยู่เดะพี่น้องก็เลยเพราะข้อยหาเบิ่งยากอยู่ก็เลยลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าหาเบิ่งได้ง่ายง่ายข้าน้อยก็บ่ได้ลงให้เบิ่งดอก โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฮ้อนแรง